ภายใน 24 ชั่วโมงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณกำลังคิดเรื่องเงินนะคะกำลังคิดเรื่องเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางคิดเรื่องการเดินทางคิดเรื่องเงินนะคะ มีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ ระวังมีปัญหากับคนที่บ้านนะคะ กับคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ จะมีคนทำให้คุณหงุดหงิดไม่สบายใจ คุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะ เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ เดินทางได้เงิน หลายๆคนคิดถึงบ้านอยากเดินทางกลับบ้านนะคะ หลายๆคนนะคะ คิดถึงคนในครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสีย ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถแล้วก็เลขที่บ้านให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีส้มนะคะ สีส้ม สีฟ้า สีแดง แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 191 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ